ไหนๆปีนี้พวกเจ้าก็กลับมา ทั้งยังว่างอีกด้วย ก็ค่อยๆจัดเก็บที่ยังใช้ได้ก็เก็บไว้ใช้ไม่ได้ก็เอาไปทิ้งซะ
พวกของที่ใช้ได้ตอนพวกเราย้ายไปก็ออกไปแล้วที่ไม่เอาไปคือใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ก็เอาไปทิ้ง
ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปเก็บ
อ๋อแค่ให้พวกเจ้าไปดูส่งความยากจนก็ยังขี้เกียจจะมีโชคดีได้ยังไง ถ้าข้ายกชามทองคำให้พวกเจ้าก็คงรักษาไว้ไม่ได้
ตายเลย เฮ้ยของในนี้วางไว้มั่วไปหมดไม่มีประโยชน์สักอย่าง
เห็นชัดว่าทั้งหลังไม่มีประโยชน์หลับตาโยนทิ้งยังได้ควรทิ้งก็ทิ้งส่วนลังใบนี้มีไม้การบูนกันชื้นกันมอดไม่แน่นะข้างในอาจมีของมีค่า
นี่ถ้างั้นก็รีบเปิดดูสินี่ของข้าเนาะนี่ก็อย่ามาแตะ
นี่จะทำอะไรยะ นี่นี่นี่เอามือออกเอา
รู้ไหมนี่อะไรอ่ะมันจะขาดอะไรไปหน่อย
เฮ้ยข้าเจอพอดีเลย ขาดอันนี้ไงล่ะ
อ๋อแมงปอไม้ ไป บินไปเล
โอ้โห
ย
ว้าว
พวกเจ้าคงเสียใจคิดว่าการส่งความยากจนมีความหมายมาก ทุกคนจึงพยายามตามหาของรักของตัวเองกลับมา ทำให้เห็นว่าต้องการก็เก็บไว้ไม่ต้องการก็ทิ้งไป บางอย่างหายไปแล้วพวกเจ้าก็ไม่ต้องท้อใจ ที่สำคัญคือการตามหาความสัมพันธ์
一片天地，人人盡歡慶，集齊在家歡笑家常便。